บูรณ์นะเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมนายสมบูรณ์ อุทัยเวียนกุลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดตรังพรรคประชาธิปัตย์ ท่านประธานที่เคารพครับกับผมได้ ขอตัดงบประมาณของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา2% นะครับ งบประมาณประมาณ 9,000 ล้านเศษก็ตัดไปประมาณ 1,400 ล้านครับท่านประธานครับ เหตุผลที่ผมตัดนะครับมีหลายประเด็นเนื่องจาก นโยบายของรัฐบาล ที่ไม่ชัดเจนในเรื่องของ กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา ท่านประธานครับ เมื่อไม่กี่วันท่านประธานก็คง มีความดีใจเช่นเดียวกับผม 11 สิงหาคมก่อนวันแม่ครับ รัชนกอินทนนท์หรือน้องเมย์ของเราครับ คว้าแชมป์โลกปี 2013 ในประเภทกีฬาแบดมินตัน ท่านประธานจะเห็นว่านั่นคือความสุขของพี่น้องประชาชน ท่ามกลางภาวะเศรษฐกิจที่รุนแรง กระหน่ำกับพี่น้องแต่ว่า เมื่อรัชนกคว้าแชมป์โลกมาเนี่ยทุกคนก็ดีใจ หลายหน่วยงานนะครับก็พยายามที่จะไปให้กำลังใจ บางแห่งนี่มีนโยบาย อาจจะเป็นนโยบาย ว่ามีดาวนี้พ่อพี่ให้ บางท่านก็เอาไปเล่นแบดมินตันแล้วก็จะให้ดาว คือติดดาวให้เป็นนายร้อยตำรวจ แต่ว่านักกีฬาของเราครับก็คงเป็นคนกีฬา ก็บอกว่าไม่รับครับ เป็นนักแบดเป็นแชมป์โลกอาจจะเป็นตำรวจที่ไม่ดีเขาก็ยังไม่รับ ท่านประธานครับ มีหลายเรื่องที่เรามาแสดงความดีใจกัน เบื้องหลังความสำเร็จเราไม่ได้ดูเลยครับว่าประเทศไทยของเราจะต้องเตรียมเรื่อง ท่องเที่ยวและกีฬากันมากน้อยแค่ไหน ท่านประธานครับสิ่งแรกที่อยากจะถามกรรมาธิการก็คือ ท่านเห็นภารกิจของสองกระทรวงนี้นะครับ ท่องเที่ยวและกีฬาเป็นเรื่องที่มีการพูดกันเยอะครับว่าวันนี้ ภารกิจทั้งสองภารกิจมันไปด้วยกันได้ไหม ท่านถามไหมครับว่า เจ้าหน้าที่หรือ ข้าราชการ ทั้งกระทรวงเนี่ยครับ ที่แยกระหว่างท่องเที่ยวกับกีฬาเนี่ย เขาอยู่ด้วยกันด้วยความสุขไหม ภารกิจที่เขาไปรับ เขา สามารถทำภารกิจได้สนองนโยบายทั้งท่องเที่ยวและกีฬาหรือเปล่า ผมถามกรรมาธิการขณะนี้ครับที่นั่งกันอยู่ 4-5 ท่านเนี่ยครับ ท่านรู้ไหมครับว่าใครดูแลการท่องเที่ยวของจังหวัด ท่านรู้ไหมครับว่าใครดูแลเรื่องการกีฬาของจังหวัด ในประเทศไทยเนี่ยครับ ท่านรู้ว่าเกษตรดูแลเรื่องเกษตรของจังหวัดป่าไม้ดูแลเรื่องป่าไม้ ประมงดูแลเรื่องประมงแต่ท่านรู้ไหมครับว่าท่องเที่ยวกับกีฬาเนี่ย ใครเป็นตัวแทนของกระทรวง ผมเรียนว่ากรรมาธิการหรือสมาชิกบางทีก็ไม่ทราบครับ เหตุผลเพราะภารกิจเป็นคนละเรื่องกันเลยครับ ปี 46 ที่ อดีตท่านนายกทักษิณ คิดจะปฏิรูป การปกครองอย่างเงี้ยครับ สุดท้าย ภารกิจล้มเหลวมากวันนี้กรมป่าไม้กับกรมอุทยาน จากที่เคยแยกกันต้องกลับมารวมกัน ท่านถามไหมครับว่าท่องเที่ยวและกีฬาวันนี้ควรจะแยกกันอยู่ หรือควรจะทำภารกิจกันไปด้วยกัน ท่านทราบไหมครับว่าศูนย์ท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ย คนที่เป็นหัวหน้าเนี่ยเดิมบรรจุเป็น ครูพละศึกษาเกือบทั้งนั้นครับ เดี๋ยวนี้ครูพละศึกษาที่เคยมีหน้าที่ดูแลเรื่องกีฬานักเรียน ก็มีหน้าที่จะต้องไปเที่ยวแหล่งต่างๆด้วย พอถามเรื่องการพัฒนาการท่องเที่ยวของจังหวัด ไม่รู้เลยครับ เพราะว่าไม่มีความชำนาญเรื่องนี้โดยตรงเพราะสิ่งแรกเลยครับ ท่านเคยถามกันไหมครับว่าภารกิจทั้งหลายที่เรากำลังจะให้เงินคุณไปเนี่ยคุณทำได้ไหมสนองตอบ ต่องบประมาณที่เราจะนำรายได้เข้าสู่ประเทศ2 ล้านล้านได้ไหม เรื่องท่องเที่ยวเป็นปัญหาเยอะครับ ในจังหวัดภาคใต้สามารถทำรายได้เกิน50%โดยเฉพาะที่ฝั่งอันดามัน จังหวัดภูเก็ตจังหวัดพังงาจังหวัดกระบี่จังหวัดตรังหรือจังหวัดสตูล และระนอง ด้านนี้ฝั่งนี้ทำรายได้เข้ามาสู่ประเทศเยอะ แต่ท่านเห็นไหมครับ สิ่งที่เราได้รับสิ่งตอบแทนในเรื่องระบบสาธารณูปโภคของการท่องเที่ยวแทบไม่ได้เลย วันนี้ เราไม่มี ท่าเทียบเรือสำหรับให้นักท่องเที่ยวออกไปสู่ทะเลอันดามันที่ตรังครับท่านประธาน ผมขอทางรัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์2 ปีที่ผ่านมาท่านไปครม.สัญจรที่ภูเก็ตครับ ท่านประกาศว่าจะให้ท่าเรือไป แต่สุดท้าย เป็นสัญญาลมๆแรงๆไม่มีงบประมาณ แม้แต่บาทเดียว ท่านประธานครับ เรื่องการท่องเที่ยวผมเชื่อว่ามีสมาชิกของเราที่มีความชำนาญโดยเฉพาะคุณอัญชลีนะครับได้ เสนอแนะให้กับทางกรรมาธิการให้กับทางรัฐบาลหลายประเด็นด้วยกันเลยครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะเน้นกับท่านประธานในณวันนี้ก็คือเรื่องของกีฬาครับ ท่านประธานครับ รัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์เป็นรัฐบาลแรกนะครับที่ไม่ได้เหรียญทองกีฬาโอลิมปิก รูปแบบการพัฒนากีฬา เขาเตรียมการพัฒนากีฬาเพื่อสู่ความเป็นเลิศเตรียมกันมาหลายยุคหลายสมัย แต่ท่านทราบไหมครับว่าทำไมนะวันนี้ เราไม่ได้เหรียญทองกีฬาโอลิมปิกทำไมวันนี้เราไม่ได้เป็นแชมป์ซีเกม ทำไมวันนี้เราไม่ติด top five ในกีฬาเอเชียนเกมท่านทราบไหมครับ ท่านไม่ทราบท่านมาเห็นว่าการทำงานเรื่องกีฬาก็คือมาเอาที่ยอดนะครับ ท่านมาเด็ดผลไม้ก็คือที่มันออกลูกแล้วกินท่านลืมที่จะพรวนดินท่านลืมที่จะใส่ปุ๋ย วันนี้ท่านต้องกลับไปคิดใหม่นะครับเพราะการพัฒนามันไม่ได้พัฒนาที่ปลายยอดแค่นั้นว่าเราจะให้รางวัลนะครับถ้าท่านไปคว้าเหรียญทองมาเราจะให้10 ล้านท่านคว้าเหรียญทองมาเราจะให้20 ล้าน ตรงนี้เป็นปลายเหตุ แต่สิ่งสำคัญก็คือเราเริ่มพัฒนาตั้งแต่เด็กครับท่านประธานครับ การพัฒนากีฬามันมีองค์ประกอบไม่กี่อย่าง ผมขออนุญาตใช้เวลาสั้นๆเช่นหนึ่งเรื่องของนักกีฬาครับ ท่านประธานก็คือโครงสร้างของนักกีฬาเนี่ย วันนี้เด็กไทยเริ่มโตขึ้นครับเมื่อก่อนนี่ตัวเล็กมาก แต่เนื่องจากนโยบายของรัฐบาลบางรัฐบาลต้องชื่นชมนะครับ นี่ผมไปชื่นชมไปจนถึงรัฐบาลท่านชวนหลีกภัยเคยให้นโยบายเด็กไทยกินนมทุกวันครับท่านประธาน การที่เด็กไทยได้กินนมเนี่ยทำให้ตัวเขาโตขึ้น เด็กโรงเรียนกีฬาครับท่านประธานถ้าเกิดมีลูกหลานเขาเรียนโรงเรียนกีฬาโดยเฉพาะที่ขอนแก่นมีโรงเรียนกีฬา ท่านทราบไหมครับว่าเด็กเข้าปีหนึ่งนะครับหรือเข้าม.1เนี่ยพอขึ้นม.2เนี่ยชุดเขาเปลี่ยนเลยครับ ต้องเปลี่ยนไซส์เลยเพราะเนื่องจากได้รับการบำรุงทางด้านโภชนาการที่ดีของโรงเรียนกีฬา นี่ก็เหมือนกันเด็กไทยทั้งประเทศพอได้รับการกินนมก็ทำให้รูปร่างดีขึ้นทำให้เราเริ่มที่จะสู้ในกีฬาระดับโลกได้ เมื่อก่อนครับท่านประธานครับเวลาเราจะหานักกีฬาสักคนหนึ่ง ท่านทราบไหมครับเรวดีสีเท้าเนี่ยเขาไปเล็งตอนไหนเขาไปเล็งว่านี่คือ ข้าวนอกนา เป็นลูก GI ผสมกับคนไทย จะทำให้สมรรถภาพในการแข่งขันกีฬาดีกว่าคนไทยเมื่อก่อนเขาไปค้นหากันอย่างนี้ครับ เขาไปที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนไปเชื่อว่าคนที่อยู่แม่ฮ่องสอนสูงกว่าระดับน้ำทะเลจะทำให้มีความอดทนในการใช้ออกซิเจนสูงกว่าเด็กพื้นราบเขาก็เด็กพวกนี้ครับมาฝึกวิ่งมาราธอน เขาลงไปสู่ภาคใต้ครับพัทลุงตรัง เด็กจะวิ่งเร็วเนื่องจากกล้ามเนื้อมีการหดตัวอย่างรวดเร็วกว่าเด็กภาคอื่น ไปภาคประธานไปภาคอีสานไปหานักกีฬาประเภทไหนครับประเภทที่มีความทนทาน พวกนี้จะวิ่งระยะกลางระยะไกลได้ดีกว่าเด็กภาคใต้ นี่คือการค้นหาคุณสมบัติของนักกีฬาที่เราต้องเตรียมเราต้องทำกัน วันนี้รัฐบาลได้มองเรื่องนี้ไหมครับ ไม่แล้วครับ ท่านประธานครับ เรื่องที่สองก็คือ เด็กถึงแม้ว่าเจริญเติบโตมีรูปโครงสร้างที่ดีแต่ว่าถ้าเกิดไม่มีการสอนที่ดีจากครูที่ดีไม่มีทางครับ เด็กส่วนหนึ่ง15 ล้านคน เป็นเด็กเยาวชนเข้าสู่ระบบโรงเรียนครับ แต่ท่านประธานครับโรงเรียน 30,000 กว่าโรงเรียนของสปท.ในวันนี้มีครูพละทั้งหมด 12,000 โรงครับ อีก 18,000 โรงใช้การเรียนแบบอุปกรณ์เป็นศูนย์กลางหมายถึงว่าโยนลูกฟุตบอลไปให้เขาลูกหนึ่งแล้วคุณก็เล่นกัน วันนี้โยนลูกวอลเลย์ไปให้ลูกหนึ่งแล้วคุณก็เล่นกัน 18,000 โรงนะครับท่านประธานที่ไม่มีความรู้ไม่มีทักษะหลายคนบอกว่าครูพละศึกษาก็คือครูที่สอนเฉพาะเรื่องกีฬาท่านประธานครับผมขออนุญาตใช้เวลานิดเดียวยกตัวอย่างว่าหลักสาระของการเรียนการสอนพละศึกษามีอะไรบ้าง มีอยู่ทั้งหมด5ส่วนครับหนึ่งก็คือเรียนเรื่องการเจริญเติบโต พัฒนาการของมนุษย์ เรียนเรื่องชีวิตและครอบครัว เรียนเรื่องการเคลื่อนไหวการออกกำลังกายกีฬาไทยกีฬาสากลเรียนเรื่องการเสริมสร้างสุขภาพเรียนสมรรถภาพเรียนการป้องกันโรคเรียนเรื่องความปลอดภัยในชีวิตเรื่องยาเสพติดเรื่องการป้องกันอุบัติเหตุนี่คือเนื้อหาสาระที่เด็กไทยควรจะได้รับเพื่อเป็นพื้นฐานของกีฬาท่านประธานครับ 12,000 โรง มีอีก 18,000 โรงไม่มีท่านกรรมาธิการเคยถามไหมครับว่าวันนี้เราควรจะพัฒนากีฬาของเรายังไงเราควรพัฒนาพละศึกษาของเรายังไง เคยถามไหมครับว่ากรมพละควรจะบรรจุครูเพิ่มให้ครู โรงเรียนประถมโรงเรียนมัธยมกันอย่างไรบ้าง ผมเชื่อว่าท่านไม่ถามเลยท่านไม่คิดเลย นะครับ นักเรียนอยู่ในโรงเรียนเสร็จแล้วครับท่านประธานครับจากข้อมูลสถิติเด็ก100 คนเนี่ยเข้าเรียนหลักสูตร12 ปีก็คือจบม.6 หรือจบปวช.ปี 3เนี่ยเพียงแค่ 54.8% อีก 45.2% ไปไหนครับท่านประธาน ออกไปสู่นอกระบบ เห็นไหมครับเด็กไม่ได้โอกาสจากครูพละศึกษาแล้วส่วนหนึ่งก็คือออกมาเป็นเด็ก ที่ต้องเรียนรู้เอาเอง ตรงนี้จะไม่มีครูพละศึกษาเลยครับ เด็กกลุ่มนี้หายไปเฉยๆท่านประธานครับ คงจำได้สมัยก่อนมีอกร.มีเจ้าหน้าที่กีฬาตำบลเขาจ้างไปทั้งหมด 7,000 กว่าตำบลเนี่ยเขาจ้างไปตำบลละ1 คนหรือ2 ตำบล1 คนประมาณ 3-4 พันคนสมัยนั้นเขาจ้างไปในสมัยรัฐบาลท่านชวนหลีกภัย เป็นไงครับอกร.กลุ่มนี้ไปสอนที่โรงเรียนขาดแคลนโรงเรียนประถมที่ผมพูดถึงอกร.กลุ่มนี้ไปอยู่ที่อบต.ไปช่วยสอนกีฬาไปจัดการแข่งกีฬาให้กับตำบลต่างๆกีฬามันพัฒนาขึ้นไหมครับ แต่วันนี้ท่านมีงบประมาณตรงนี้ไหมครับไม่มีเด็กกลุ่มนี้เลยเป็นกลุ่มที่ขาดโอกาสเป็นกลุ่มที่ไม่รู้เป็นกลุ่มที่ ไม่ทราบ ไม่เก่งทั้งที่บางคนอาจจะมีพรสวรรค์ แต่ว่าผลสุดท้ายไม่มีการส่งเสริมจากทางภาครัฐเด็กคนนี้ก็หายไป รัชนกครับท่านประธาน เขาเป็นนักกีฬาเป็นแชมป์โลกจากที่ไหนรู้ไหมครับท่านประธาน เขาฝึกอยู่ในโรงงาน เนื่องจากโรงงานเขาส่งเสริมให้เด็กได้มาเล่นกีฬา แต่ถ้าเกิดเราขาดการส่งเสริมแน่นอนครับ เด็กรัชนกก็คงไม่มีถ้าเกิดโรงงานนั้นไม่ส่งเสริมกีฬา ประเทศไทยก็เหมือนกันถ้ารัฐบาลไม่ส่งเสริมอย่าหวังเลยครับว่าเราจะไปเป็นแชมป์โลกอีก ท่านประธานครับ พูดถึงการกาดโอกาสของ เด็กนักเรียนและก็เด็กไทยแล้ว เรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬาครับท่านประธาน วันนี้เขาแข่งขันกันไม่เพียงแค่รูปร่างเทคนิคทักษะของกีฬาเท่านั้นครับเขาแข่งขันกันเรื่องวิทยาศาสตร์การกีฬา ใครสามารถที่จะทำให้ตัวเองไปเร็วที่สุด ใครสามารถทำให้ตัวเองร่างกายตัวเองสูงที่สุด เขาแข่งกันครับเขาใช้วิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาช่วยแต่วันนี้ท่านประธานทราบไหมครับท่านกรรมาธิการทราบไหมครับว่าท่านสนับสนุนงบประมาณไปให้โรงเรียนกีฬาเนี่ย มีทั้งหมด11แห่งทั่วประเทศครับ ท่านให้งบประมาณด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาไปเท่าไหร่ครับ ท่านเปิดได้ครับค่าใช้จ่ายโครงการความร่วมมือระหว่างประเทศด้านวิทยาศาสตร์การกีฬา 1,900,000 บาทครับ ท่านจะเอาเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์ที่ประเทศไทยจะพัฒนาได้แค่ไหนครับ วันนี้นักเรียนโรงเรียนกีฬาซึ่งจะเป็นหัวกะทิของนักกีฬาของประเทศของเรากลายเป็นได้ งบประมาณทางด้าน ความร่วมมือทางด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาแค่1.9 ล้าน เรื่องต่อไปในการพัฒนากีฬา เรื่องสนามกีฬาครับท่านประธานครับ ผมอยากให้ ท่านกรรมาธิการ ได้เปิดดูโดยเฉพาะหน้า195ของเล่มที่2เนี่ยครับ ท่านประธานครับสนามกีฬานี่ กรมรักษานี่ปีที่แล้วได้24สนามครับเป็นสนามกีฬาอำเภอ12สนามสนามกีฬาตำบล12สนามปีนี้ได้ แห่ง สนามกีฬาอำเภอ40สนามสนามกีฬาตำบล40สนามประธานท่านประธานครับ สนามกีฬาอำเภอนี่ ประกอบด้วยสนามฟุตบอลพร้อมลู่วิ่งมาตรฐาน8ลู่วิ่ง อัศจรรย์ความจุ 2,000 ที่นั่ง1หลังโรงยิมอเนกประสงค์ขนาด30 x 50จำนวนความจุ 1,000 ที่นั่ง1หลังลานกีฬาอเนกประสงค์30 x 50พร้อมไฟส่องสว่าง4ต้น1สนาม เป็นสนามกีฬาฟุตซอลวอลเลย์บอลหรือบาสเกตบอลหรือตะกร้อหรือแอโรบิกนะครับ20 x 50อีก1สนามนี่เป็นสนามกีฬาอำเภอ ท่านประธานท่านกรรมการทราบไหมครับว่าปีที่แล้วให้งบเท่าไหร่ครับ สนามละ24ล้านครับ ปีนี้เขาตั้งมา24 ล้าน 5 แสน มีรายละเอียดเพิ่มเติมมีสิ่งอะไรเพิ่มเติมเข้าไปไหมครับไม่ครับ เหมือนเดิม ท่านเคยถามเขาไหมครับว่าท่าน สนามกีฬาอำเภอทำไมปีที่แล้วถึง24 ล้าน ปีนี้ทำไมต้องเพิ่ม หรือของมันแพงขึ้นถ้าเกิดของมันแพงก็แสดงว่าท่านต้องยอมรับว่าวันนี้ประเทศไทยของแพงทั้งประเทศ แต่ถ้าท่านไม่ถามแสดงว่าท่านละเลยท่านไม่รู้ว่าเมื่อก่อนเขาใช้กันเท่าไหร่อ๋อวันนี้ขอ24 ล้าน 5ก็ให้ไป24 ล้าน 5โดยที่ท่านไม่คิด ท่านคิดเพียงที่ท่านประธานครับสนามกีฬาตำบลมีสนามฟุตบอลพร้อมลู่วิ่งมาตรฐาน8ลู่วิ่ง1สนาม พร้อม งานพิธีการ200ที่นั่ง โรงยิมอเนกประสงค์25 คูณ 40 เมตรความจุ500ที่นั่ง1หลัง ลานกีฬาอเนกประสงค์30 คูณ 50 เมตรพร้อมไฟส่องสว่าง แล้วก็ลานกีฬาขนาดเล็ก20 คูณ 40 เมตร1สนามเห็นไหมครับปีที่แล้วงบ12 ล้านปีนี้ท่านทราบไหมครับว่าสนามกีฬาตำบลเพิ่มมาเป็น13 ล้าน ท่านรู้ไหมครับ ถ้าท่านไม่รู้ แสดงว่าท่านไม่ได้ใส่ใจ ใครจะเอาไปเท่าไหร่ก็ไป แล้วท่านทราบไหมครับว่าปีที่แล้ว24สนามท่านประธานครับ ท่านช่วยกับผมหน่อยครับท่านประธาน วันนี้ไปดูเลยครับงบปี2555มีสนามไหนที่สร้างเสร็จแล้วบ้างครับ วันนี้ท่านให้ไปอีก80สนามท่านดูครับหน้า194 195ท่านกรรมาธิการครับ ท่านถามไหมครับว่างบประมาณของปีที่แล้วปี55ท่านทำที่ไหนเสร็จแล้วบ้าง ยกตัวอย่างให้ผมเลยครับ บ้านผมก็ได้ครับที่จังหวัดตรัง ที่อุบลได้ที่สุพรรณบุรีได้เยอะกว่าที่สุดครับ บ้านประธานผมไม่แน่ใจครับเพราะว่าอาจจะอยู่ไปภาคนู้นไม่ค่อยสนิทชิดเชื้อกับ ผู้ดูแลเรื่องกระทรวงกีฬา ท่านถามไหมครับว่าตอนนี้สนามกีฬาเขาสร้างกันเสร็จที่ไหนบ้าง บางแห่งเกิดปัญหากัน ท่านไม่ได้ดูไม่ได้ถามเลยผมอยากให้มีครับสนามกีฬาท่านประธานครับแล้วสนามกีฬาตำบลและกีฬา อำเภอนะครับท่านประธานทราบไหมครับเหมือนเสื้อโหลครับ เอาไปลงตรงนี้ก็ลงเลย ถ้ามีสนามกีฬาตำบล20ไร่ก็เอาไปเลย ถ้าสนามกีฬาอำเภอ25ไร่ถ้ามีก็เอาไปเลย ไม่ได้มีการปรับแต่ง ไม่ได้มีเอกลักษณ์ว่าจังหวัดตรังเป็นยังไงจังหวัดของท่านประธานขอนแก่นเป็นยังไงไม่มีครับ เอาเสื้อโหลกันไปบางแห่งเป็นหลุมก็ไปถมเอาแล้วกันบางแห่งเป็นควนเป็นเนินก็ไป ไถออกมาแล้วกัน ง่ายๆอย่างนี้นะครับท่านประธาน ท่านประธานครับผมอยากให้ทุกอย่างมันเกิดประโยชน์ท่านประธานจะเห็นไหมครับว่าหลายสนามกีฬามันเป็นสนามกีฬาร้าง ไม่มีคนไปใช้ วันนี้เราเคยของบกับกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาว่าสนามกีฬาหลายแห่งครับ ไม่จำเป็นแต่ต้องให้งบเป็นแพ็กเกจไปเลย อาจจะให้งบปรับปรุงเขาสนามกีฬาอำเภออาจจะมีแล้วเช่นบ้านผมสนามกีฬาอำเภอกันตังเนี่ยคนดูเต็มมากเลยครับ แต่เขาไม่มีอัศจรรย์ที่จะดู แต่ถ้าเกิดจะขอสนามกีฬาอำเภอไปต้องแพ็กเกจเลย ไม่รู้จะลงตรงไหนครับในเขตเทศบาล25ไร่ไม่รู้จะหางบจากไหนไม่รู้จะหาที่ดินจากไหน ผมเรียนท่านประธานครับว่า ถ้าเกิดกรรมาธิการได้ใส่ใจและดูแลจริงๆครับกีฬาบ้านเราพัฒนาเด็กไทยของเราเก่งครับโค้ชของเราเก่งแต่เพียงแต่ว่าเราขาดการส่งเสริมเราขาดที่จะดูแลท่านอาจจะมีความรู้สึกว่าให้สนามกีฬาไปแล้วคุณจะไปเล่นคุณจะทำอะไรก็ให้ไปเถอะทำไปเถอะ แต่วันนี้มีโค้ชจะไปคุมกีฬาไหมครับไม่มี ท่านประธานครับเรื่องสุดท้ายที่อยากจะฝากถึงก็คือ งบส่งเสริมกีฬานักเรียนครับ ท่านประธานเห็นกรมพละศึกษาไปจัด แต่ละแห่งไหมครับ อนาถามากเลยครับ เด็กนักเรียนไปนอนเสื่อจูดนี่ครับบ้านผมเรียกเสื่อจูด บ้านท่านเรียกอะไรไม่ทราบ แล้วก็หมอนขิดแบบขอนแก่นนี่แหละครับใบหนึ่ง ที่นอนไม่มีครับ มุงแทบไม่มี งบประมาณที่กรมพละเขาได้แค่100 ล้านครับท่านประธานได้เมื่อหลายปีมาแล้วได้อยู่แค่นี้ท่านเคยมองไหมครับว่านักกีฬา นักเรียนของเราเนี่ยเวลาไปแข่งขันกีฬาหน้าพระที่นั่งครับกีฬานักเรียนเนี่ยเป็นการแข่งขันตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5ครับ หน้าพระที่นั่ง วันนี้ ระดับเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินนะครับที่ไปเป็นประธานพิธีเปิด ท่านเคยให้งบเขาไปไหมครับ เคยพัฒนาเขาเพิ่มเติมไหม แล้วงบพัฒนากีฬาคนพิการครับท่านประธาน21 ล้านเองครับ คนพิการยิ่งลำบาก ผมโชคดีครับที่ผมได้อภิปรายเรื่องการก่อสร้างศูนย์กีฬาของคนพิการ ปีนี้ก็ทราบว่าจะมีการไปก่อสร้างที่สุพรรณบุรีแต่ผมเรียนนะครับท่านประธานครับว่า งบในการพัฒนากีฬาเนี่ยถ้าเกิดท่านกรรมาธิการใส่ใจสักนิดครับ เงินทุกบาททุกสตังค์มันก็จะเกิดประโยชน์มันจะไปสร้างแชมป์โลกได้อีกหลายคนแต่ท่านคิดว่าวันนี้ช่างมาเถอะปล่อยไปเถอะ สนามกีฬาไม่เสร็จสักสนามก็ให้ไปอีก80สนามปีหน้าขอมาอีก100สนามก็ให้ไปอีก100สนามสุดท้ายก็ไม่มีใครเล่นครูก็ไม่มี เด็กก็ขาดโอกาสไปนะครับผมเสียดายอย่าให้เขาบอกว่ารัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์ไม่ได้โอลิมปิกอีกครั้งนะครับ อายเขาทั้งประเทศ